อ่ะกรณีของแถมมีการบันทึกบัญชีโดยส่วนใหญ่เราก็จะบันทึกบัญชีโดยเดบิต มีสองชื่อนะคะค่าส่งเสริมการขาย เอ๊ะขายทองมันมีคูปองไปเที่ยวต่างประเทศไหมฮะ มีไหมเจ๊ยังไม่เคยเจอ ไม่มีเนาะ อ่ะเดบิตค่าส่งเสริมการขายหรือเดบิตของแจกของแถม เป็นค่าใช้จ่ายอยู่หมวด หมวดห้าเป็นค่าใช้จ่ายในการขายตอนซื้อมามีภาษีซื้อไหมคะ มี มีภาษีซื้อ ภาษีซื้อนี้ต้องเฉลี่ยภาษีไหม เฉลี่ยหรือไม่เฉลี่ยคะ ถ้าของแจกอันนี้เอามาใช้สำหรับแถมทองรูปพรรณอย่างเดียวก็ไม่ต้องเฉลี่ย แต่ถ้าเกิดของแจกตรงนี้เอามาแจกให้กับขายทองคำแท่งด้วยต้องเฉลี่ย แล้วก็เครดิตเงินสดหรือธนาคาร สิ้นปีปรับปรุง สิ้นปีปรับปรุงสมมติว่าจะปรับปรุงแบบง่ายๆเลยนะนับสต็อกนับสต็อกว่าของแถมเหลือเท่าไหร่นะวันสิ้นปีที่เคยซื้อมาโดยส่วนใหญ่จะก็จะดู หลักๆเลยนะเปิดบัญชีแยกประเภทชื่อนี้ขึ้นมา สมมุติว่าเปิดบัญชีแยกประเภทค่าส่งเสริมการขายหรือของแจกของแถม เปิดบัญชีนี้ขึ้นมาพอเปิดบัญชีปุ๊บมุ่งประเด็นไปที่เดือนธันวาคม ย้ำนะฮะมุ่งประเด็นไปที่เดือนธันวาคมแล้วก็ดูในช่วงปลายเดือนมีการซื้อของแจกของแถมมาไหม ส่วนใหญ่ร้านทอง เต็มเหนียวเลยค่ะซื้อมาซื้อมาเพื่ออะไรคะ ปีใหม่ขายดีมาก ปีใหม่ขายดี บางคนสต็อกกันตั้งแต่กลางปี เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่มันราคาแพง ดังนั้นเจ๊ก็จะไปดูพอดูปุ๊บหากมีการซื้อตอนช่วงปลายปีแน่นอนมันต้องเหลือเป็นสินค้าคงเหลือง่ายๆ คราวนี้พอนับสต็อกแล้วเราทำไงต่อเราก็เดบิต สินค้า คงเหลือ ปลายงวดนะฮะ นับแล้วได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเลยกี่บาท หรือไม่ก็อาจจะเป็นอของแจกปลายงวด เอ้ยของแถมปลายงวดเป็นชื่อบัญชีนี้ก็ได้สมมติว่าเราอยากให้รู้แค่ว่าคำว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยปลายตรงเนี้ยให้มันให้มันเป็นเฉพาะราคาทองคำ ทองคำเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นของแจกเราอาจจะตั้งผังบัญชีขึ้นมาเป็นหมวดหนึ่งอะค่ะแยกต่างหากว่าของแถม ของแถมหรือของสมนาคุณอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็เครดิต สินค้า คงเหลือ ต้นงวด ถ้ามีของปีที่แล้วมีเท่าไหร่ล้างมันออก ผลต่างระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ เอาเข้าคำว่า ส่งเสริมการขาย เอาเข้าตัวนี้ส่งเสริม การขาย หรือของแถมเนี่ยนะคะ เป็นหมวดห้า เอาเข้าชื่อนี้ซึ่งมันอาจจะอยู่ทางด้านเดบิตหรือเครดิตก็ได้ ถ้ามันอยู่ทางด้านเครดิตมันก็จะไปหักกับตัวนี้แต่ถ้าเกิดมันอยู่ทางด้านเดบิตมันก็จะไปเพิ่ม อันนี้อย่าลืมปรับปรุงตอนสิ้นปี